สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย FC สุคนจ้า พ้อกันในเช้า มื้อนี้วันหยังล่ะพี่น้องวันที่เท่าใดล่ะป้าดยายบลลืมมื้อลืมเว็นอีกแล้ว ลงมาได้จักพักแล้วล่ะพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็ 8:40 40อุณหภูมิด้านนอก8องศานะคะทุกคน มื้อเช้านี่7วังยายบลลงมาใหม่ๆนี่7องศา ยายบลลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วอุ่นข้าวเรียบร้อยแล้วมาอุ่น กาแฟเจ้าของ แล้วก็ ขนอุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องที่จะเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ วันนี้ยายบลจะเฮ็ดง่ายๆแหละพี่น้องจะเฮ็ดพิซซ่าให้เรา พิซซ่านี่เป็นอาหารที่ง่ายสำหรับยายบลแล้วนะคะตอนนี้เนาะเพราะว่าเฮามีเครื่องมีหยังมันแล้ววันนี้เฮาก็ ยายบลบ่ต้องใส่แป้ง แผ่นพิซซ่ายากเลยพี่น้องยายบลใส่แผ่นขนมปัง นะคะขอให้มีเครื่อง อันแต่งหน้าเขา มีซอสมี เครื่องแต่งหน้าแล้วก็มีชีสแค่นั้น นะคะ เขาเฮ็ดหลายรอบแล้วเฮ็ดประจำแล้วตอนนี้นะเป็นอาหารโปรดอาหารหลักของตาลูนี่แล้วนะคะตอนนี้วันนี้ยายบลก็จะเฮ็ดอันนั้นละให้เรา ก็จะเฮ็ดพวกมันฝรั่งกับไข่แต่ว่ามันฝรั่งเราเอาลงไปไว้ข้างล่างยายบลหาบ่เห็นพี่น้อง หาบ่เห็น บ่เห็นมาเล่าไว้บนใดยายบลบ่กล้าไปค้นคักยายบลย้านมันมืดมันก็บ่แม่นว่ามืดมันหยังดอกแล้วก็เปิดไฟอยู่แต่มัน มีไฟมีหยังอยู่แต่ยายบลหาบ่เห็นล่ะพี่น้องก็ นั่นหลายก็ขึ้นมา เมื่อวานนี่ยายบลลงไปแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยายบลลงไป กาแฟกินหยังแล้วก็9 โมง กว่าๆเดี๋ยวยายบลก็จะเตรียมเฮ็ดเพราะว่าของเอาออกมาเบิดแล้วล่ะ ออกจากตู้เย็นมาไว้เบิดแล้ว แนวกินเจ้าของก็ ข้าวเหนียวก็อุ่นไว้แล้วบางเทื่อหาอยาก ต้มไข่จ้ำปลาแดกบอง หรือบ่ก็จะกินข้าวผัดที่เหลือแหละบ่แม่นข้าวผัดดอกผัดผักรวมกับข้าวเจ้า ยายบลตักใส่จานแล้วก็ใส่ ซิ้นพลาสติกซิ้นใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเอามาเวฟกินกันแล้วพี่น้อง อาหารง่ายๆ ถามว่ายายบลกินข้าวได้บ่บ่มีแฮงกินได้อยู่เด้พี่น้องบ่แม่นว่ามันเป็นไข้เด้ มันเป็นโรคอันนี้มันบ่ได้เกี่ยวกับเป็นไข้เด้มันบ่ได้เป็นไข้เด้มันเกี่ยวอยู่ในหูในหยังเฮาเนี่ย มันตื้ออยู่ในหูในสมองเฮาเนี่ย แล้วมีเม่นมาว่า ยายโดนบักเห็บกัดหัวยายเลยปวดหัวมันบ่เกี่ยวกัน ยายบลบ่ได้โดนบักเห็บกัด บ่ได้โดนบักเห็บกัดหัวที่ว่าไปหาเห็ดแล้วบักเห็บเกาะมาเกาะนำผมนำหยังมาน่ะมันบ่ทันได้กัดมันบ่ได้เจ็บมันบ่ได้กัดอีหยังดอก ที่ยายเป็นเนี่ยมันเป็นโรคของยายยายบลบอกแล้วว่าอย่าสันนิษฐานก่อน <coughs> อย่าสันนิษฐาน อย่าสันนิษฐานแทนหมอแทนยายบลยายบลรู้อยู่ว่ายายบลเป็นโรคอีหยัง เพราะว่ายายบลก็เคยรักษามาแล้วที่เป็นเกี่ยวกับร่างกายยายบลเนี่ยบ่ว่าจะเป็นซีสต์ในนม บ่ว่าจะเป็นการวินบ้านหมุน เป็นโรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากัน ซีสต์นี่ก็เป็นซีสต์ที่มันบ่แม่นซีสต์เนื้อร้ายบ่ได้แม่นเชื้อมะเร็งบ่ได้มีเชื้อมะเร็งยายบลไปเฮ็ดไปเบิ่งมาแล้วนะคะแต่อาการที่มันเจ็บมื้อนั้นมันขึ้นมาจากสาเหตุหยังยายบลเว้าอธิบายให้ฟังแล้วบ่ต้องวินิจฉัยเกินหมอหรือเกินยายบลยายบลเป็นคนเป็นยายบลรู้นะคะแล้วก็ไปหาหมอหาหยังมันรู้หมอบอกมาแล้วหมู่เจ้าบ่แม่นหมอหมู่เจ้าบ่แม่นยายบลหมู่เจ้าบ่สามารถสิวินิจฉัยถูกดอกแต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นน่ะได้ บัดนี้อัน มื้อเช้านี้มาอ่านมันก็เจ้าโดนบักเห็บกัดหัวเจ้าเลยปวดหัว ผู้บ่โดนกัดจักเที่ยปวดหัวน่ะปวดนำหยังซั่นมันมีสาเหตุของมันสาเหตุมันบ่ได้เกิดจากบักเห็บยายบลว่ายังว่ายายบลเป็นระดับน้ำในหูบ่เท่ากันเป็นมาหลายปีแล้วแล้วก็รักษา อาการอันเนี้ยมันหายไปหลายปีแล้วมันเพิ่งจะกลับมาเป็นอีกบ่กี่ครั้งนี้ณตอนนี้ ยายบลเฮ็ดจั่งใดอยู่ บ่ได้ไปหาหมอยายบลก็กินยาแค่ ทุเลา พยายามพยุงตัวพยายามกินยาแค่ทุเลาเพราะว่าไม่ได้มียารักษาของมันโดยตรง ถ้าจะกินยาของมันโดยตรงก็ต้องไปหาหมอเฉพาะทาง นะคะต้องไปเว้าให้อาการ หมอฟังให้เขาเบิ่งประวัติ เขาซักประวัติเขาก็บอกประวัติว่าเขาเคยเป็นจังซั่นจังซี่มา ก็จะได้ยาเฉพาะทางยารักษาโดยตรงของมัน มันก็สิหายไป แต่ว่าถามว่ามันหายขาดบ่มันบ่ได้หายขาดนะคะทุกคน มันบ่ได้หายขาดมันก็ยามมันสิกลับมามันก็กลับมาอีกคือเก่า นี่ยายบลรักษาตั้งแต่ปี54 54 55มาแล้ว รักษากินยามาเรื่อยๆตั้งหลายปี แต่หมอก็บ่ได้บอกว่าให้เซากินเด้ ยายบลได้เซารักษาเพราะว่ายายบลได้ออกจากโรงงานแล้วกลับมาอยู่โคราชกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เห็นว่าอาการของตัวเองไม่มีอะไร บ่ปวดบ่เป็นบ่วิ่งบ่เวียนบ่หัก โดนบ่เป็นหยังยายบลก็เลยบ่ไปเอายาบ่ไปรักษาแบบต่อเนื่อง จริงๆแล้วนะ ถ้าเฮาจะย้ายมาเฮาไปขอใบส่งตัวว่าขอประวัติแม่นบ่ขอประวัติผู้ป่วยโรคนี้ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลนั่นโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลบ้านเจ้าของน่ะก็ได้นะแต่ยายบลผัดแบบว่าชะล่าใจไงทุกคน ก็เห็นมันบ่เป็นหยังก็เลยบ่รักษาต่อ มันก็หลายสิบปีมาแล้วมันก็หลายปีมาแล้วเนาะเป็น10 ปีก็ว่าได้เอาแต่ปี ก็10 ปีแล้วเนาะแต่ปี54 55ก็จนว่ายายบลมาอยู่บ้านตั้งหลายปี ยายบลไปเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ตก็ไปเป็นเทื่อหนึ่งกลับมาบ้านก็เป็นอยู่เทื่อหรือสองเทื่อแล้วก็มานี่ล่ะ มันก็ด้วยที่ว่าเฮาก็อายุเยอะขึ้นนำพี่น้อง ภูมิต้านทานเฮาก็บ่หลายนำ แล้วอาการมันเป็นจั่งใด มันอธิบายบ่ถูกพี่น้องสำหรับคนที่เป็นโรคนี่จะรู้ดีว่าเวลามันเป็นขึ้นมามันทรมาน แต่ยายบลเป็นเที่ยวนี้บ่ได้ถึงขั้นว่ารุนแรงถึงกับฮากแตกจริงๆแล้วโรคตัวนี้ถ้ามันเป็นขึ้น มันจะฮากแตกเด้อพี่น้อง วินบ้านหมุนติ้วติ้วติ้ว หักฮากนี่ซัดจวกจวกจวกออกฮากเขาตีงคิงเขามื่นตาบ่ได้ฮากขี้เพี้ยเลี่ยไหลออกเลี้ยงเอะเลี้ยงเอะเฮ้อ ขมริ้วริ้วพุ่นล่ะ แล้วก็หมดเหี่ยหมดแฮงเรี่ยวแรงนำแขนนำขาเฮานี่สิลอยไปเบิดบ่มีเหี่ยบ่มีแฮงซอยเหลือตัวเองบ่ได้ ลืมตาบ่ได้ก็หมุนติ้วลืมตาบ่ได้ก็หมุนติ้ว ฮากนี่ฮากฮาก ในใส่ในพุงฮากเอาเบิดแล้วฮากล้มบัดนี้ เอะเอะออกคือจัง ไก่ปอดน้ำลายไก่ปอดขี้นี่ บ่มีนี่ออกปอดลมปอดแรงเป็นฟองปอดออกมาส่ำนั้นล่ะฮากมีส่ำนั้น ฮากจนเขาเอิ้นไล่ขี้เพี้ย ยายบลเป็นคักตั้งแต่กี้ยายบลเป็นคักตอนที่ว่า หาโรคบ่ทันเจอ ไปหาหมอยามใดเขาก็หาว่าตั้งแต่เป็น อิหยังพักผ่อนบ่เพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอ โรคเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอมีแต่ว่าอยู่จั่งซี้ จนมาเจอโรคที่ตัวเองเป็นระดับน้ำในหูบ่มันจะมีตะกอนในหู ตะกอนในหูหลุด ตะกอนในหูมันจะเป็นหินปูนตะกอนนะอยู่ในหูสองข้างอ่ะมันจะถ่วงกันกับน้ำในหูอ่ะพี่น้อง บางคนก็จะเป็นโรค หินปูน ในหูหลุด มันหลุดมันก็สิเป็นบ้านหมุนคือกัน ลักษณะก็คล้ายๆกัน แต่ถามว่าอาการมันรุนแรงบ่มันบ่ได้รุนแรงเท่าระดับน้ำในหูบ่เท่ากัน แต่ก็ทรมานคือกัน แล้วก็มีน้อง มื้อคืนนี่น้องคนหนึ่งที่อยู่นี่ล่ะอยู่ sweden นี่ล่ะเขาเป็นโรคตะกอนในหูหลุด ตะกอนหินปูนในหูหลุด เขาก็ว่าเป็นอาการแบบยายว่าซั่นเขาก็เลยแบบแนะนำวิธีเฮ็ดกายภาพ ส่วนหัวส่วนอันเนี้ย แต่ว่าหมออยู่เมืองไทยสมัยก่อนที่บนไปรักษามันบ่มี มันไม่มีคำว่ากายภาพบำบัดบ่มีให้แต่ยามากิน แต่เดี๋ยวนี้อาจจะมี กายภาพด้วยก็บ่รู้นะคะ เพราะว่ายายบลบ่ได้ไปรักษาโดนแล้วเนาะ คนวินิจฉัยคน สันนิษฐานคนคิดต่างคิดแทนยายบลน่ะยายบลบอกว่าบ่ต้องคิด บ่ต้อง วินิจฉัยไปไกลดอก ยายบลฮู้ว่ายายบลเป็นอีหยัง ฮู้เพราะว่าหยังฮู้เพราะมันเป็นโรคเก่าพี่น้อง เจ้าบ่ต้องมาว่าเป็นย้อนเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าจั่งเป็นนั่นนั่นนั่นนี่บ่ต้องเว้า บ่ต้องสันนิษฐานไปดอก เพราะใดมันก็บ่ถูก เจ้าบ่แม่นหมอ อันหมอเขา ตรวจยายบลน่ะเขาตรวจว่าเป็นนั่นนั่นจั่งซี้น่ะเขาเชื่อเพราะเขากินยาเขาแล้ว มันเป็นหยังค่อยกลับมาเป็นอีก มันสามารถกลับมาเป็นได้ เพราะว่ามันบ่ได้หายขาด โรคทุกโรคมันบ่ได้หายขาด ขนาดเป็นมะเร็งเขาไป เป็นมะเร็งเต้านอกเต้านมเขาไปตัดว่าหมดเชื้อแล้ว ชะล่าใจมันก็ยังลุกลามมันก็ยังไปเป็นอยู่บ่อนใหม่ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง คนเฮาถึงคราว สิตายเฮ็ดจั่งใดก็ตายคือว่าล่ะ มื้อนี้ก็มานั่งเว้านั่งจาก็ถามอาการว่าไคแหน่ไป ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่พี่น้อง รู้สึกว่าจะ เฮ็ดหยังได้เร็วกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บอกเลยว่า ส่ำกันกับหุ่นยนต์ เวลาสิแงบเวลาสิหยังแต่ละเที่ยนี่ ส่ำกันกับหุ่นยนต์ มื้อนี้ก็ถือว่าดีเมื่อวานนี้มิ่งไปหลายรอบนะ เมื่อวานนี้มิ่งไปหลายรอบคือกัน แต่ถามว่าอย่า มันเป็นตาเซาบ่อย่าชะล่าใจยายบลก็รู้ตัว มันยังหนักอยู่ มันยังหนักหัวอยู่ มันยังหนักมันยังอื้ออยู่ มันสามารถสิวิ่งได้ตลอดเวลา มันสามารถจะวิ่งได้ตลอดเวลา ตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกับแพ้อากาศบ่ได้เกี่ยวกับหนาวกับร้อนเด้อพี่น้อง บางคนก็ว่าเฮาเฒ่าแล้ว ร่างกายปรับสภาพบ่ทันเป็นนั่นเป็นนี่ มันบ่เกี่ยวกันกับตัวนั้นดอกมันบ่เกี่ยวกับแพ้อากาศแพ้อากาศนี่มันก็เป็นอยู่ต่างหากแพ้อากาศภูมิแพ้นี่ ถืกฝุ่นถืกแดดถืกฝนนี่บนกระจาม นี่บนกระจาม คันเนื้อคันโตอันนั้นเขาก็มียาแก้แพ้ ยาแก้ภูมิแพ้กินอยู่ตัวนั้นแต่ยายบลบ่ได้กินประจำถ้ามีอาการเขาจังค่อยกิน คือทุกอย่างยายบลบ่ได้กินประจำดอกพี่น้องห่อยานี่บ่ต้องเว้าหาดอก ห่อยายายบลบ่ต้องเว้าหาดอกห่อยามาแตะบาด สองห่อพุ่นห่อหนึ่ง บัดนี้พวกยาดมยาลมยาหมองนี่บ่ต้องห่วงผลอยู่เทิงบ้านอีกก็คือนึงคือของอยู่เทิงบ้านก็คืออยู่เทิงบ้านของอยู่ข้างล่างก็คืออยู่ข้างล่างอันนี้ก็เป็นยาแก้ปวดพาราแก้แพ้ อันนี้เห็นบ่นี่แก้แพ้ตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกับแพ้ภูมิแพ้ได้ภูมิแพ้จะเป็นอีกแบบนึง นะคะอันนี้เป็นยาแก้แพ้ทั่วไป พาราแก้ปวดธรรมดา หลายเว้าเรื่องว่ายานี่ยายบนเตรียมมาเบิด แล้วก่อนสิมายายบนก็ไปหาหมอ อยู่ลาดกระบังโรงพยาบาลของรัฐบาลนั่น ยายบนก็ไปฉีดวัคซีน ไข้หวัดยงหวัดใหญ่ตรวจเลือดความดันเบาหวาน เส้นเลือด ไขมันอุดตันนู่นนี่นั่นมีบ่บ่มี บางคนก็วินิจฉัยมาว่าที่ยายวินยายปวดหัวอาจจะบ่เป็นระดับน้ำในหูก็ได้อาจจะเป็น อีหยังก็ เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองบ่เพียงพอก็ได้อันนี้คือ ความคิดของ FC ของคนที่ แสดงความคิดเห็นเนาะมันก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เบิดแหละแต่ว่าผัดไปหาหมอน่ะไปตรวจแล้วมันบ่มีมันบ่แม่น ยายบนยังดูดวงดูหมอไว้ตั้งแต่20-30 ปีแล้วตัวว่า เขาว่า เจ้าอายุบ่ยืนดอกพะนะ หมอดูว่าเจ้าอายุบ่ยืนดอกเจ้า60 ปีเจ้าก็ตายแล้วพะนะ <laughs> ยายบนใกล้เลยเด้พี่น้องว่ามันใกล้สิเอละเนี่ยนั่นสิ โอ้เนาะ ตายก็ตายเราอยู่ได้อยู่ค้ำฟ้าดอกนะพี่น้องว่าบ่ เอาซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวยายบลไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ามารายงานมาเว้าจาสู่ฟัง